สวัสดีครับพี่ๆครับ เดี๋ยวมาดูมาดูเครื่อง Kawasaki Cash เรานิดนึงนะครับ ใช่ไหม คือคือ เอาเป็นว่ามีเรื่องเล่าแล้วกันนะครับ คือตัวเนี้ยลูกค้าเนี่ย โทรหาผม ในวันที่ผมเดินทางไปต่างจังหวัด เขาบอกว่าเครื่องสตาร์ทไม่ติด แล้วก็ เอาไปให้ช่างแถวบ้านดู ปรากฏว่า เสื้อลูกลายหมดเลย ผมก็ตกใจนะ ตอนนั้นผมตกใจนะ ผมก็พูดเร็วมากเลย ผมก็เลยบอกว่าพี่งั้นไม่เป็นไร เคลมตัวใหม่ไปเลย เคลมตัวใหม่ไปเลยนะครับ ส่งมาเปลี่ยนเลย เดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่ให้ เพราะว่าจังหวะนั้นผมกำลังขับรถอยู่นะฮะ คราวนี้พอพูดออกไปแล้วเสร็จปุ๊บ คุณลุงก็บอก เอาเอาได้เลยได้เลย คราวนี้ผมก็เลยสอบถามกลับไปว่าลุง เครื่องผมอะ ไปถึงแล้วสตาร์ทไม่ติดเลยหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่ใช่ เขาเอาไปใช้แล้วแหละ ตัดได้สามวัน พอวันที่สี่มาคือสตาร์ทไม่ติด แกะออกมาเสื้อลูกลาย บอกโอ้โห แล้วให้ใครตัด ให้คนงานตัด นะฮะ คือผมก็เลยพูดว่าถ้าในกรณีอย่างเงี้ย เราไม่รับประกันนะ ก็คือลูกลูกค้าต้องซ่อมเองนะ นะครับ แต่ว่าผมอะเผลอ ไปรับปากว่าเคลมแล้ว แกก็เลยบอกว่าได้ ตัวนี้เคลมไปก่อน ตัวนี้เคลมไปก่อน ตัวหน้าเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง <laughs> นี่คือความปากไวของผมนะครับ ความปากไวก็คือเราไม่ได้สอบถามข้อมูล มันเป็นจังหวะที่เราขับรถมาเดินทางด้วยแหละ มันเลยไม่สะดวกนะครับ ทีนี้เราก็เลยมีสองวิธีคือตัวนี้เราคงจะซ่อมเปลี่ยนเสื้อลูกให้เอา อันนี้ที่หนึ่ง อันที่สองก็คือ เดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้แกนะครับ จริงๆ คือจะจะเล่าให้ฟังแบบนี้ ในกรณีที่เนี่ยเครื่องเราจะทำแบบนี้ทั้งหมดเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เราจะเห็นลูกสูบเห็นอะไรหมดเลย มันเป็นไปได้ยากมากเลยที่เครื่องที่มันจะแบบลูกลายหรือเสื้อลายมันมันไม่มีตัว ทำไมห้องสแครปผมเก็บเครื่องไว้เป็นร้อยอ่ะ ก็เพราะว่า เราไม่เคยมักง่าย เราไม่เคยมักง่าย เราไม่เคยเห็นแก่ตัวที่จะเอาลูกไม่ดีใส่ให้ลูกค้า เพราะว่า ราคาด้วยราคาและความคาดหวังของลูกค้าด้วยแหละนะครับ ทีเนี้ยพอลูกค้าใช้ไประยะหนึ่งอาจจะกี่วันก็ไม่รู้นะครับ แล้วมันมีอาการลูกลายลูกติด มันเป็นเรื่องของ สองที ล้วนๆนะครับ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เทคนิคเลยนะครับ มันไม่ได้เสียทางเทคนิคแล้วนะฮะ มันเป็นเรื่องของการผสมล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นพี่ๆทุกท่านครับ ใครที่เจอปัญหาเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหนึ่งหรือมือสองนะครับ คือโรงงานเขาไม่ได้รับให้นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ แต่ว่าเอาละเครื่องตัวเนี้ยผมเผลอพลั้งไปจะเคลมให้เขาก็ต้องเคลมนะครับ เพราะมันพลาดที่ผมไม่ได้สอบถามรายละเอียด เพราะจังหวะที่เราขับรถด้วยแหละนะครับ ก็รักษาคำพูดไปก็เปลี่ยนให้แกนะครับ แต่ว่า แต่ว่าเล่าให้ฟังกับหลายๆท่านนะครับว่า ถ้าในเกิดในกรณีแบบนี้ลูกค้าต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ปฏิเสธการ การดูแลนะก็คือเราดูแลให้อะไรเรามีให้แต่ว่าลูกค้าจ่ายเองแค่นั้นเองนะครับ ก็ไอ้เคสนี้ไม่เป็นไรนะอันนี้เป็นเคสตัวอย่างนะครับก็เอามาเล่าให้พี่ๆฟังว่าเดี๋ยวเราจะต้องผ่าเปลี่ยนลูกเสื้อใหม่หมดเลยแล้วก็ นำเสนอตัวนี้ให้พี่เขาอีกทีนึงหรือ หรือ เสนอตัวใหม่ให้เขาไปเลยทดแทนกันไปแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้นะครับพี่ๆครับดูแลเรื่องเรื่องสองทีที่หนึ่งจริงๆมันส่วนมากนะเท่าที่เราประสบการณ์ที่เราเจอนะไม่ไม่ได้เสียที่ตัวเองหรอกเสียที่คนอื่นยืมลูกน้องไปตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมันจะพังเพราะเรื่องพวกนี้เยอะมากเลยเพราะฉะนั้นกำชับคนของเรานิดนึงนะครับเรื่องของการผสมก็ดีถ้าเป็นสี่จังหวะเนี่ยตัดเสร็จเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกครั้งนะครับสองจังหวะก็ผสม auto lube ทุกครั้งนะครับอ่ะเป็นห่วงนะเพราะว่า ตอนตัดเราไม่ได้อยู่กับพี่ไง ว่าพี่ตัดกันแบบไหนเราไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวคือลูกเสื้อลายนี่คือเรื่อง auto lube อย่างเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ